สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับซอสพริกศรีราชาเผ็ดกลางและตัวนี้ก็คือไฮรสซอสพริกศรีราชานะครับเอ่อ คือต้องเข้าใจนะครับในต่างประเทศเนี่ยซอสพริกศรีราชาขายดีมากคือไฮก็เป็นของต่างประเทศเนาะเพราะเขาก็เห็นว่าซอสพริกศรีราชาขายดีเขาก็อยากขายได้เขาก็เลยทำมาเลียนแบบนะครับโอเควันนี้เราจะมาดูนะครับว่าของต้นตำรับกับของที่เขาทำมาเลียนแบบนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้างมาอ่านต้นตำรับก่อนนะครับต้นตำรับเนี่ยก็เขียนว่าส่วนประกอบเป็นพริกชี้ฟ้าแดงต้องพริกชี้ฟ้าแดงนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทราย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กระเทียมห้าสิบห้านะครับเกลือห้าโอเคคราวนี้เรามาดูของไฮไฮเขาเขียนว่าส่วนประกอบของเขาคือพริกชี้ฟ้า บด ข้น คือเป็นพริกชี้ฟ้าบดข้นนะครับเราไม่รู้ว่าเขาเอาพริกชี้ฟ้าแดงหรือชี้ฟ้าอะไรมาทำนะตัวนี้เป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำตาลทราย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำส้มสายชู เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กระเทียม เก้าเปอร์เซ็นต์ เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้นะครับกับสารให้ความข้นเหนียวตัวนี้ความจริงมันเป็นเบสของไฮนะเดี๋ยวพี่อันจะให้ดูนะว่าไอสารให้ความข้นเหนียวเนี่ยมันจำเป็นสำหรับพวกซอสยังไงนะครับโอเคคราวนี้เราก็มาเทลงไปนะครับนี่ เทลงไปตืดนะครับของซอสพริกศรีราชา นี่ เห็นไหมครับสีมันจะเข้มข้นสีส้มเข้มข้นสวยงาม และกลิ่นก็พริกชี้ฟ้าแดงออกมาแบบหอมอะหอมตัวนี้หอมมากคือหอมแบบกลิ่นชี้ฟ้าแดงนะครับซึ่งมันจะต่างกว่ายี่ห้อทั่วไปอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูใกล้ๆ โอเคคราวนี้เราลองมาดูกับตัวนี้นะครับกับไฮซอสพริกศรีราชา มันก็มีซอสพริกไฮอยู่แล้วเนาะคุณก็ไปลอกเลียนความเป็นศรีราชานะครับนี่ดู เห็นไหมครับความต่างกันเนี่ยตอนที่รินเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีความข้นเนี่ยไอ้ความข้นเนี่ยนะครับมาจากไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวเนี้ย สารให้ความข้นเหนียวนะครับมันจะเป็นตัวนี้ ถามว่าตัวไหนหอมกว่ากันนะครับคือถ้าเกิดในเรื่องของกลิ่นความหอมของพริกชี้ฟ้านะตัวนี้จะหอมกว่าตัวนี้จะ มันจะมีความหวานมากกว่าด้วยเพราะไฮก็เกิดใครดมดีๆครับมันจะมีความรู้สึกหวานอยู่นิดนึงอ่ะของไฮเพราะไฮเขาไม่เป็นพวกรสเผ็ดจัดนะครับโอเคคราวนี้เรามา จิ้มชิมดูนะครับเดี๋ยวพี่จะจิ้มให้ชิมให้ดูเนาะ นี่ตืดนะครับเวลาจิ้มชิมแล้วแตกออกมาเนี่ยถ้าเกิดดูให้ดีนะครับของซอสพริกศรีราชาเนี่ยมันจะติดขึ้นมายากมากครับเพราะอะไรครับเพราะซอสพริกศรีราชานะจะไม่ให้จะไม่ใส่เป็นพวกของเขาเรียกว่าอะไรสารพวกคงรูปเหนียวนะไอ้เหนียวข้นเนี่ยมันทำให้ติดยากเนี่ยเวลาแปะออกมาเนี่ยยังจะติดยากมากครับจะไม่ติด ส่วนรสชาติเวลากินเข้าไปนะครับ ด้วยความเป็นเขาเรียกอะไร พริกชี้ฟ้ามันก็จะมีความเผ็ดแบบปลายๆออกมาคือต้องเข้าใจก่อนนะครับพริกชี้ฟ้าของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพริกต่างประเทศ ก็อร่อยนะครับในระดับที่ คนไทยภาคกลางนะครับก็ฝรั่งกินได้นะครับในระดับเผ็ดกลางคราวนี้ลองมาดูนะครับของซอสพริกไฮเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่ตืดนะครับ เห็นไหมครับเวลาออกมาเนี่ยเห็นไหมครับความติดกันเนี่ยมันจะติดกันมากกว่าของศรีราชาเพราะว่าไฮเนี่ยเขาจะใส่สารคงเหนียวไว้ด้วยดังนั้นเนี่ยความติดกันระหว่างเนี่ยเราจิ้มไปเนี่ยกับพวกเนื้อหรือพวกไส้กรอกเนี่ยอะไรที่ติดจิ้มนิ่มง่ายกว่านะครับพูดง่ายคือไฮไฮจิ้มไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือเป็นแฮมนะครับติดแบบติดเต็มทั้งซอสน่ะแต่ของศรีราชาน่ะมันไม่ติดเต็มทั้งซอสนะครับดังนั้นเนี่ยเวลากินเนี่ยยังต้องราดเข้าไปนะครับแล้วค่อยกินมันถึงจะกินได้ดังนั้นถ้าถามว่าเรื่องความสะดวกในการกินเนี่ย ไฮตัวนี้จะได้เปรียบเพราะมีสารคงเหนียวนะครับ โอเคแต่ในเรื่องของรสชาตินะครับ หนึ่งแรกคือเรื่องกลิ่นอ่ะเขาต้องสู้ ต้นตำรับไม่ได้ อย่างที่สองคือ เผ็ดน้อยกว่า ตรงๆเลย อย่างที่สามหวานไปนิดนึงพูดง่ายๆก็คือว่า มันเป็นซอสพริก ไฮตัวเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันเผ็ดมากขึ้น แค่นั้นเอง ถ้าเกิดคุณไปกินซอสพริกไฮทั่วไปนะ มันจะมีความเผ็ดระดับหนึ่งที่ไม่สูงมากเพราะเขากินแบบฝรั่งแต่ว่าพอเป็นคุณทำเป็นไฮซอสพริกศรีราชาขึ้นมาเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมีความเผ็ดมากกว่าไอ้ตัวธรรมดาเนี่ยขึ้นมานิดนึง ส่วนเรื่องของไฮเนี่ยมันจะมีเรื่องของความหวานนะครับพูดตรงๆเลยว่าถ้าเกิดมันเป็น พริกชี้ฟ้าแดงนะพี่จะชอบของที่เป็นตัวนี้มากกว่านะครับของศรีราชามากกว่าเพราะหนึ่งคุณหอมพริกชี้ฟ้ามากกว่าแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียเปรียบได้เปรียบคนละอย่างครับอย่างเช่นว่าเรื่องของ ไอ้ศรีราชาเนี่ยซึ่งเขายังไม่ปรับปรุงเลย ก็คือเขาไม่ใส่สารคงเหนียวนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาจิ้มไปกับพวกจะใช้ไส้กรอกจิ้มเนี่ยซอสพริกศรีราชาจะไม่ติดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นของไฮที่เขาใช้สารคงเหนียวจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะติด ก็โอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า พูดง่ายอ่ะถ้าเกิดเลือกกินอ่ะศรีราชานะครับจะเป็นรสของพริกชี้ฟ้าอร่อยกว่าเพียงแต่ว่ามันจะมีความยากลำบากในการกินนะครับถ้าเกิดกินกับพวกไส้กรอกเนี่ยคือว่ามันจิ้มติดไม่ขึ้น แค่นั้นเองมันสู้ไฮไม่ได้เพราะไฮก็ใส่สารคงเหนียวโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับและถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยครับผม